สำหรับกลุ่มคนที่ชื่นชอบในกระเป๋าแบรนด์เนมเรื่องของการดูแลรักษาและทำความสะอาดจึงเป็นสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญครับ ธุรกิจ My Bag Spa ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำความสะอาดกระเป๋าแบรนด์เนมโดยเฉพาะจึงเป็นคำตอบของคนรักกระเป๋าแบรนด์เนมนั่นเองครับ
My Bag Spa ได้สะสมประสบการณ์ในการดูแลกระเป๋ามาทั่วโลกกว่า หนึ่งแสนใบ และด้วยสาขาที่มีอยู่ในทั่วโลก มาตรฐานในการให้บริการต้องเหมือนกัน การเลือกใช้อุปกรณ์สำนักงานที่นอกจากตอบสนองการใช้งานในทุกรูปแบบแล้ว ดีไซน์ก็ต้องดูดีด้วย ที่นี่เลือกใช้ Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าเจ็ด Printer ที่ดีไซน์หรูหรา มีสไตล์เข้ากับธุรกิจของเรา ให้งานพิมพ์คุณภาพสูง พิมพ์ภาพสินค้าออกมาสีสวยสดเหมือนจริง
Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าเจ็ด มาด้วยฟังก์ชันสุด smart และดีไซน์ที่ดูดีหรูหรา มีสไตล์ตอบโจทย์ทุกความต้องการการใช้งาน ทั้ง Print Copy สแกน Fax มาพร้อมด้วยตลับหมึกแยกสีทำให้งานพิมพ์นั้นออกมาสีสันสวยสด เหมาะสำหรับธุรกิจชั้นนำเช่นคุณครับ Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ Series Stand Hard Smart Work
Canon, delighting you always.